สวัสดีครับ กลุ่มของพวกเรานะครับมาในหัวข้อเรื่อง Framingham Heart Study นะครับในการนำเสนอครั้งนี้นะครับจะประกอบไปด้วย แปด ส่วนด้วยกันนะเป็นตั้งแต่การ intro problem นะครับ analytic objective นะครับ data description exploratory data analysis นะครับ data preprocessing train model evaluation แล้วก็สรุปผลนะครับ discussion and conclusion มาเริ่มกันที่ introduction to problem นะครับโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับเป็นกลุ่มโรคที่เกิดกับระบบหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้คนไทยเนี่ยเสียชีวิตเป็นลำดับต้นๆเลยนะครับ ในแต่ละปีเนี่ยจะมีคนไทยเสียชีวิตจากโรคนี้ถึง ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบ คนนะครับและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นในทุกปี โดย สามในสี่ ของการเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยทั้งหมดเกิดจากโรคหลอดเลือดในสมอง และก็โรคหัวใจขาดเลือดนะครับ ซึ่งเกิดจากการที่หลอดเลือดตีบตัน หรือว่าขาดความยืดหยุ่นจากการสะสมของไขมันนะครับ โปรตีนและแร่ธาตุนะครับ ในปัจจุบันนะครับก็มีการตรวจคัดกรองสุขภาพนะครับ เพื่อหาปัจจัยของโรคดังกล่าว ด้วยการประเมินความเสี่ยงโดยรวมนะครับ ซึ่งเป็นการประเมินปัจจัยเสี่ยงหลาย ๆ ปัจจัยพร้อม ๆ กันนะทำนายว่ามีโอกาสเกิดโรคภายในอนาคตเท่าไหร่นะครับ โดยปัจจัยที่สำคัญนะครับ และมีหลักฐานทางวิชาการเนี่ยสามารถแบ่งออกมาได้เป็น สอง ประเภท ก็คือปัจจัยที่เสี่ยงที่ปรับเปลี่ยนได้ แล้วก็ปัจจัยที่เสี่ยงที่ปรับเปลี่ยนไม่ได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าปัจจัยที่ปรับเปลี่ยนไม่ได้ เช่น อายุเพศ ประวัติครอบครัวนะครับ ปัจจัยที่ปรับเปลี่ยนได้ เช่น ความดันโลหิตสูง ไขมันอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัว analytic objective นะครับ ดังนั้นเนี่ยกลุ่มของพวกเรานะครับ ได้มีการทำโปรเจกต์ในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำข้อมูลเกี่ยวกับโรคหัวใจและหลอดเลือดมาศึกษาหาความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดภายในระยะเวลา สิบ ปีนะครับ โดยใช้ความรู้ที่เราได้เรียนมาจากวิชา ซี พี อี สองหนึ่งสาม Data Model นะครับ มาประยุกต์ใช้ Data Description นะครับ อธิบายเกี่ยวกับตัวลักษณะของข้อมูลตัวนี้นะครับ ตัวนี้ Framingham Heart Study นะครับ เป็น Dataset ข้อมูลเปิดที่อยู่บน Kaggle นะครับ เป็นข้อมูลที่ใช้ในการศึกษาระบบหัวใจและหลอดเลือดของผู้อาศัยในเมือง Framingham นะครับ รัฐแมสซาชูเซตส์นะ โดยมีข้อมูลกว่า สี่พัน Record นะครับ แล้วก็มี สิบห้า Attributes โดยจะมีตัว Target นะครับของข้อมูลเนี่ยเป็นตัว ten year ซี เอช ดี นะครับ ก็คือเป็นโอกาสที่ว่าเกิดโรคหัวใจภายใน สิบ ปีหรือไม่นะครับ ในส่วนของ attribute นะครับ สิบห้า attribute นี้จะประกอบไปด้วยตัวเพศนะครับ male ว่าถ้าเป็นเพศหญิงเนี่ยจะเป็น ศูนย์ ถ้าเป็นเพศชายจะเป็น หนึ่ง นะครับ ตัว age อายุ education ระดับการศึกษานะครับ ตัว current smoker ว่าเป็นตอนนี้สูบบุหรี่หรือไม่นะ ตัว cigarette per day นะครับว่าสูบกี่มวนต่อวันนะครับ ตัว บี พี med นะว่าใช้ยาลดความดันเลือดหรือไม่นะครับ ตัว prevalent stroke นะครับ เป็นโรคหลอดเลือดในสมองหรือไม่นะ prevalent เอช วาย พี นะครับ เป็นโรคความดันโลหิตสูงหรือไม่นะครับ Diabetes ว่าเป็นโรคเบาหวานหรือไม่ แล้วก็มีตัวคอเลสเตอรอลนะครับ ระดับคอเลสเตอรอลทั้งหมด มีตัว เอส บี พี เป็นความดันโลหิตช่วงบน แล้วก็ ได บี พี นะครับ เป็นความดันโลหิตช่วงล่าง บี เอ็ม ไอ นะครับ Heart Rate Glucose แล้วก็จะมีต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมาดูในเรื่องของตัว Exploratory Data Analysis นะครับ หรือเรียกว่า อี ดี เอ นะครับ ก็จะเป็นการดูข้อมูลลักษณะต่างๆของข้อมูลนะครับ ที่เราได้นำมานะ อย่างนี้ก็จะเป็นข้อมูลในตารางเบื้องต้นนะครับ จะมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ จากนั้นก็เป็นตัวโครงสร้างข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ว่าข้อมูลในแต่ละคอลัมน์เนี่ยแต่ละฟีเจอร์มันมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้เป็นการดูว่าตัวแต่ละคอลัมน์เนี่ยมันแปรผันตามตัว target ไหมนะครับ มันมี correlation กับ target ไหมนะด้วยการดูด้วยตัว bar graph นะครับ ก็ดูในทุกคอลัมน์เลยครับ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นตัว current smoker ว่าสูบบุหรี่ไหม แล้วก็แยกว่าถ้าไม่สูบบุหรี่เนี่ยกับสูบบุหรี่นะครับ มันมีความแตกต่างกันไหมนะครับ ในการเกิด heart disease นะ ส่วนอื่นๆก็จะเป็นคอลัมน์ในลักษณะเดียวกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการใช้ตัว line graph นะครับ มาดูตัวลักษณะของข้อมูลกันที่เป็นตัวเลขนะครับ ก็จะดูว่าถ้าอายุเนี่ยมันจะมีผลต่อตัว heart disease หรือไม่นะครับ แล้วก็จะมีการสูบบุหรี่เนี่ยว่าการสูบบุหรี่เยอะกับสูบบุหรี่น้อยมีผลต่อการเกิด heart disease ไหมนะครับ ถัดไปนะครับเป็นการใช้ box plot นะครับ เพื่อดูว่าในข้อมูลของเราเนี่ยมันมี outlier เกิดขึ้นไหมนะครับ ซึ่งจากอันนี้เนี่ยจะเป็น box plot ของการ plot ตัวคอลัมน์ทั้งหมด แปด คอลัมน์นะครับ ก็คือคอลัมน์ age คอลัมน์ cigarette per day นะครับ คอลัมน์ cholesterol คอลัมน์ความดันหัวใจสูงกับความดันหัวใจต่ำ บี เอ็ม ไอ และ heart rate แล้วก็ glucose นะครับ ก็จะพบว่าตัวคอลัมน์ age เนี่ยจะไม่มี outlier นะครับ แล้วก็แต่คอลัมน์อื่นๆเนี่ยจะมี outlier อยู่บ้างนะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อมูลจำนวนข้อมูลว่างนะครับ ว่าเราจะดูว่าในแต่ละคอลัมน์เนี่ยมีข้อมูลว่างหรือว่าเรียกว่า เอ็น เอ นะครับอยู่มากน้อยแค่ไหนนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีจำนวน เจ็ด คอลัมน์นะครับที่มีข้อมูลว่างอยู่ Data imbalance นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการดูว่าข้อมูลของเราเนี่ยมันมีปัญหาที่เรียกว่า data imbalance หรือเปล่า ก็คือมีจำนวนคลาสในการทำนายเนี่ยสองคลาสเนี่ยไม่เท่ากัน มีความต่างกันเป็นจำนวนมากนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยก็พบว่ามันมีปัญหาของ data imbalance นะครับ เพราะว่าตัวคลาสที่บอกว่าไม่ได้เป็นโรคหัวใจเนี่ยมีปริมาณมากกว่าตัวคลาสที่บอกว่าเป็นโรคหัวใจเป็นจำนวนมากนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอน data pre-processing นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับก็จะมีขั้นตอนแรกของส่วน data pre-processing เนี่ยคือการทำ train test split นะครับ เป็นการแบ่งส่วน train data กับ test data ออกจากกันนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราจะใช้การแบ่งเป็นลักษณะของ แปดสิบ ยี่สิบ นะครับ ก็คือมี train data แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ test data ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถัดไปจากการที่เราเห็นว่าข้อมูลของเราเนี่ยมี outlier นะครับ เราก็จะทำการจัดการตัว outlier ออกไปนะครับ โดยอันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลหลังจากที่เราจัดการ outlier ออกไปแล้วนะครับ Filling with เอ็น เอ นะครับก็คือหลังจากที่เราเห็นว่าตัวข้อมูลของเราเนี่ยมีตัวค่า เอ็น เอ อยู่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาจัดการตัวข้อมูล เอ็น เอ ออกนะครับโดยการ fill เอ็น เอ ด้วยค่า median นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราได้ทำการ plot ออกมาดูว่าก่อนการ fill ด้วย median เนี่ยและก็หลังการ fill ด้วย median นะครับมี distribution ที่ไม่ได้ต่างกันมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่น่าจะทำให้เกิดปัญหาว่า distribution ก่อนการ fill เอ็น เอ เนี่ยต่างจาก distribution หลังการ fill เอ็น เอ นะครับถัดไปนะครับหลังจากที่เรารู้ว่าปัญหาของเราเนี่ยก็คือมี data imbalance ใช่ไหมครับเราก็จะทำการแก้ไขปัญหานี้ด้วยการทำ oversampling นะครับโดยครั้งนี้เนี่ยเราเลือกใช้การทำ oversampling ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า SMOTE นะครับ SMOT นะก็หลังจากการทำ SMOTE เนี่ยด้วยตัว k เท่ากับสี่นะครับแล้วก็ duplicate size เป็น สี่ เหมือนกันนะครับจะเห็นได้ว่าตัวข้อมูลของเราเนี่ยมีข้อมูลที่บอกว่าคนนี้เนี่ยเป็นผู้ป่วยโรคหัวใจนะครับมีปริมาณเพิ่มขึ้นจนใกล้เคียงกับผู้ที่บอกว่าข้อมูลที่บอกว่าไม่ได้เป็นโรคหัวใจนะครับถัดไปเราได้เห็นว่าตัวข้อมูลของเราเนี่ยมันมี range ที่ต่างกันนะครับถ้าดูจากตัวที่ก่อนการทำ standardization เนี่ยตัว range ของข้อมูลเนี่ยมันมีลักษณะที่ต่างกันเยอะมากนะครับ อย่างเช่นช่วงช่วงของอายุเนี่ยก็จะเป็นประมาณ range ตั้งแต่ สามสิบสองถึงเจ็ดสิบ ส่วนข้อมูลอื่นอย่างเช่นเป็นตัว บี เอ็ม ไอ นะครับก็จะเป็นลักษณะที่แค่ สิบห้าถึงสามสิบ กว่าประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าเราสามารถปรับ range ตรงนี้ให้มันมีค่าเท่ากันได้ในทุกคอลัมน์นะครับ เพื่อว่ามันจะได้ไม่ไปโฟกัสตัวโมเดลของเราจะได้ไม่ไปโฟกัสกับแค่บางคอลัมน์เท่านั้น โดยครั้งนี้เนี่ยเราจะใช้การ normalization ด้วยการทำ standardization นะครับ ก็เป็นการปรับตัว range เนี่ยด้วยค่า mean กับค่า เอส ดี นะครับ ถัดไปนะครับเราได้มีการทำ feature selection โดยการทำ feature selection ครั้งนี้นะครับ เราใช้ตัวโมเดล machine learning model ที่ชื่อว่า XGBoost นะครับมาทำการ train ตัวข้อมูลของเรา พอเรา train เสร็จนะครับ เราจะใช้ฟังก์ชันใน R นะครับที่เรียกว่าเป็น feature importance นะครับของตัว XGBoost เนี่ย return ออกมานะครับว่าตัวฟีเจอร์ไหนเนี่ยมีความสำคัญต่อโมเดลมากกว่ากันนะครับ อย่างนี้เนี่ยเราก็ได้ดูแล้วเราพบว่าตัวฟีเจอร์ที่มีความสำคัญเนี่ยจริงๆ แล้วมีแค่ไม่กี่ฟีเจอร์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเลือกมาแค่ตัว สี่ ฟีเจอร์แรกนะครับที่มีค่าเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถัดไปนะครับเป็นการ train โมเดลในการ train โมเดลนะครับเราได้ใช้เทคนิคที่เรียกว่า cross validation นะครับในการทำตัว validation โดยการแบ่งเป็น ten fold แล้วก็ five repeat นะครับก็คือเป็นการให้มันทำซ้ำห้าครั้ง แล้วแบ่งเป็น สิบ ชุดนะครับซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยเป็นการทำให้เราสามารถทดสอบประสิทธิภาพของโมเดลได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับโมเดลที่เราจะใช้กันในตัวโปรเจกต์นี้นะครับประกอบไปด้วย สาม โมเดลด้วยกัน โมเดลแรกเนี่ยเรียกว่า Logistic Regression Model นะครับ เราใช้ library ที่ชื่อว่าตัว Caret นะครับ เมื่อทำการ train ออกมาเนี่ยก็จะได้ลักษณะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือมีผลลัพธ์ของโมเดลเป็น accuracy อยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็มี เอฟ วัน score ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ โมเดลถัดไปที่เราใช้ก็คือ neural network model นะครับ เป็นการใช้ library ชื่อ Caret เหมือนกันครับ ก็คือได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ มี accuracy ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอฟ วัน score ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ถัดไปเป็นตัวโมเดลสุดท้ายชื่อว่า Extreme Gradient Boosting นะครับ หรือเรียกว่า XGBoost นะครับ ตัวนี้เนี่ยพอเรา run ตัวนี้ด้วย library ที่ชื่อว่า Caret นะครับ ก็ได้ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้นะครับ มี accuracy ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอฟ วัน score ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ Stacking model นะครับ ก็จากการที่เรา run มาทั้ง สาม โมเดลแล้วเนี่ย เราก็นำตัวโมเดลทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยมาทำเป็น stacking กันนะ โดยการนำโมเดลผลลัพธ์ของโมเดลทั้ง สาม ตัวมาทำ hard voting นะครับ ก็คือเป็นการเอาผลลัพธ์มาโหวตกันว่าโมเดลของเรา สาม ตัวเนี่ยมันโหวตให้ผลลัพธ์ไหนมากที่สุดนะครับ ซึ่งหลังจากการทำ stacking เนี่ยก็ได้ผลลัพธ์ของโมเดลมาที่เป็น accuracy เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ เอฟ วัน score ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการที่เราทำตัว stacking model เนี่ย เพราะว่ามันจะเหมือนกับการที่คุณหมอใช่ไหมครับทำการโหวตตัวโหวตว่าผู้ป่วยคนนี้เนี่ยเป็นโรคหรือไม่ นะซึ่งมันเหมือนกับการ simulate ตรงส่วนนั้นเนี่ยและเราก็คิดว่ามันน่าจะทำให้ประสิทธิภาพของโมเดลสูงยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของการทำ evaluation นะครับการทดสอบประสิทธิภาพของโมเดล ในการทดสอบประสิทธิภาพของโมเดลนะครับก็คือเราจะใช้เป็นตัว confusion matrix นะครับแล้วก็หาตัว เอฟ วัน score ออกมา โดยในการทำทดสอบกับ test set เนี่ยเราได้ผลลัพธ์ออกมาอยู่ที่ accuracy ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ เอฟ วัน score ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ในส่วนของ part สุดท้ายเป็นการสรุปผลนะครับ ส่วนของการสรุปผลเนี่ยในโปรเจกต์นี้นะครับก็คือเราได้ทำการศึกษาเพื่อหาความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับภายในระยะเวลา สิบ ปีนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยประกอบด้วยกระบวนการทาง Data Science ทั้ง ห้า ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ก็คือเริ่มจากการที่ get data นะเป็นการนำข้อมูลเข้ามาสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำ อี ดี เอ เพื่อตรวจสอบข้อมูลว่ามีปัญหาหรือมีอะไรบ้าง ซึ่งเราพบปัญหาอยู่ สาม อย่างก็คือปัญหา outlier ปัญหาข้อมูลมี NaN นะครับ แล้วก็ปัญหา data imbalance นะ เสร็จแล้วเราก็จัดการปัญหาเหล่านี้ด้วยในขั้นตอน data pre-processing นะครับ แล้วก็ทำการเตรียมข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบที่สามารถเข้า Machine Learning Model ได้ในขั้นตอนนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำข้อมูลที่เราเตรียมเสร็จแล้วเนี่ยไป train โมเดลนะครับ เป็นการฝึกฝนโมเดลทั้ง สาม ตัวของเราก็คือ Logistic Regression Neural Network ก็ XGBoost นะครับ แล้วก็นำโมเดลทั้ง สาม ตัวนั้นเนี่ยมา stacking กันนะครับ หลังจากเรา train โมเดลเสร็จแล้วเราก็นำไป evaluate นะครับ ก็คือการทดสอบโมเดล ด้วย confusion matrix นะครับ เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาเช่น skew data นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเป็น precision ศูนย์จุดสามสอง recall ศูนย์จุดสี่ห้า แล้วก็ เอฟ วัน score ที่ ศูนย์จุดสามแปด นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ตรงนี้เนี่ยโดยกลุ่มของผมคิดว่ายังไม่สามารถนำไปใช้งานจริงกับในระบบโรงพยาบาลจริงๆได้นะครับ คิดว่าเราสามารถเพิ่มความถูกต้องของโมเดลได้มากกว่านี้นะครับ โดยการสำรวจกลุ่มผู้ป่วยเพิ่มเติม ก็คือเป็นการนำข้อมูล เข้ามาเพิ่มเติมนั่นเอง เพราะว่า คิดว่าในส่วนของข้อมูลตรงนี้เนี่ยยังมีปริมาณที่ไม่มากพอนะครับ อีกวิธีการหนึ่งที่กลุ่มของเราได้คิดไว้ก็คือเป็นการเพิ่มโมเดลให้มีความซับซ้อนมากขึ้น อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าเราเพิ่มจำนวนโมเดลที่ใช้ในการ stacking นะครับ หรือว่าเป็นการเปลี่ยนเป็น deep learning โมเดลอื่นๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของโมเดลในส่วนนี้นะครับ นี่ก็เป็นรายชื่อสมาชิกของกลุ่มนะครับ ก็ประกอบไปด้วยคุณนัชริยานะครับ แล้วก็คุณณัชพลนะครับ คุณลุงวิไก คุณศาสวัตรแล้วก็คุณธนชาตินะครับ ก็ thank you for your attention นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณมากครับ